เด็กไม่ยอมกลับบ้านค่ะ
ชม เอาชม เอาอะไร เอาอะไร มันเย็นนะ มันเย็น เอาอย่างไง มันแกะบ่ได้หรอ แม่บ่ถืกใจสักอย่างเลย ปิดก็สั่น
กลับบ้านได้แล้ว ไป กลับบ้านปะ ไปลูกไป กลับบ้านเนาะ นั่นน่ะ จะไปนาเต๊ะ นางกวักบ่ลูก นางกวัก จ้า จ้า นางกวักเร็ว มาจ้า จ้า นางกวักเร็ว จ้า นางกวักเร็ว จ้า จ้า เธอ เธอไม่กลับบ้านเหรอเธอ อ่ะ หยิบเอา เออ ไปฝากไอ้บูม อ่ะ ฝากไอ้บูมนะ นั่น ที่สี่ความ
หิวบ่ หิวบ่
โอเค ได้แล้วกลับบ้านเนาะ ไป กลับบ้าน โอ้ย ยอมกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ได้ของแล้วก็ยอมกลับบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ ช้อปปิ้งค่ะ ช้อปปิ้งตั้งแต่เด็กๆ ค่ะ อ้าวแน่ โอ้ย หมาเอ้ย